สวัสดีครับ FujiFujisaki ครับมีคนบอกว่าฉันเครียดเครียดจังเลยนะครับผมจะบอกให้ว่ามีคนอยู่สองกลุ่มคือคนที่เอาเครียดมาเป็นสิ่งที่อันตรายกับเอาความเครียดมาเป็นความสุขหรือเป็นประโยชน์เนี่ยนี่คือความแตกต่างเลยความเครียดนักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายเราต้องหลบหลีกแต่มีผลวิจัยนะบอกว่าความเครียดถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์คุณจะได้รับประโยชน์เต็มๆและเป็นความสุขต่อชีวิตด้วยคนเครียดนะที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์บอกว่าเครียดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งเครียดเนี่ยทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากมายเราจะต้องหนีแต่นะครับมีกลุ่มหนึ่งคือใช้ความเครียดให้เป็นประโยชน์ใช้ความเครียดให้เป็นเพื่อนอ่าเจ๋งมากๆเลยเป็นยังไงครับเขาบอกว่ารถไฟเหาะนะครับบางคนบอกโอ้ยวันก่อนผมไปขึ้นรถไฟเหาะนะครับคุณพ่อไม่กล้าขึ้นแต่น้องอะขึ้นขึ้นไปวิ่งคนเดียวพ่อบอกขึ้นได้ไงแม่ขึ้นโอ้เสียวมากเลยเพราะคุณพ่อใช้ความเครียดไม่ให้เป็นประโยชน์ใช้ความเครียดเป็นศัตรูแต่น้องใช้ความเครียดเป็นเพื่อนเป็นมิตรนั่นเองนะน้องก็เลยบอกว่าสนุกมากเลยพ่อไปด้วยกันดิพ่อไม่เอาหนูไปเหอะเหมือนกันอะไรครับเหมือนกับคนว่ายน้ำว่ายน้ำอีกคนกลัวน้ำก็จะเครียดเครียดเครียดแล้วก็จะหนีอุปสรรคหนีหนีหนีสมองยิ่งหลั่งสารความเครียดแต่คนที่บอกว่าเออสนุกว่ายน้ำสนุกสนุกกันมากมายเหมือนกันครับงานของเราชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ถ้าเราบอกว่านี่คือเครียดเครียดเยอะแยะมากมายใครเป็นคนสร้างเราเองเป็นคนสร้างเกิดอะไรขึ้นครับยิ่งเครียดมันก็คือสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองทำให้ความเครียดเป็นศัตรูแต่คนที่สำเร็จใช้ความเครียดเป็นมิตรใช้ความเครียดเป็นประโยชน์และสมองเราก็จะหลั่งโดปามินเอนโดฟินสิ่งดีๆให้กับร่างกายเราเพราะฉะนั้นคนที่เครียดก็คือคนหาแล้วก็คิดว่าตัวเองเครียดแต่คนที่สุขก็คือเอาความเครียดเนี่ยเป็นโอกาสเอาความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นคุณลองสังเกตดูครับว่าสมมุติว่านะครับเราจะว่ายน้ำหรือจะทำงานครับคนที่สำเร็จอ๋อเนี่ยเหรอโอ้มันคือการท้าทายของเรายกตัวอย่างเช่นทำธุรกิจเนี่ยยิ่งเป็นธุรกิจที่ใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงินเยอะผมมีบริษัทสิบบริษัทเมื่อมีหลายสิบบริษัทเป็นครับบริษัทนี้ก็มีปัญหานี้บริษัทนี้ก็มีปัญหานี้แต่คนที่ไม่สำเร็จจะคิดว่าเอ้ยทำไมปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะทำไมต้องมาเครียดกับเขาทำไมต้องทำอย่างนี้พอได้แล้วไม่รู้จักพอนี่คือคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จสนุกมาเลยเพราะฉันคิดว่ามันคือความเหมาะสมของการเติบโตของฉันเมื่อฉันทำอะไรได้ฉันก็อยากทำอีกทำได้อยากทำอีกเพราะอะไรครับพอทำแล้วเนี่ยสมมติผมสร้างบ้านของคนชราเนี่ยเป็นไงคนก็รักผมเกิดอะไรขึ้นครับคนชรามาอยู่ครับเราสร้างรอยยิ้มให้เขาสร้างประโยชน์ให้เขาแล้วคนอื่นก็จะขอบคุณเราเรามีคุณค่าแล้วคนอื่นก็ตอบแทนเราเราก็อยากแก้ไขปัญหานะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเครียดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ความเครียดสำหรับคนสำเร็จแต่แน่นอนครับคนสำเร็จก็จะมีความเครียดหลายอย่างแต่บางอย่างเนี่ยให้เราคิดเลยครับว่าปัจจุบันนี้เราเครียดอะไรไอ้ตัวนั้นจะสร้างอุปสรรคสร้างศัตรูกับเราให้เราเปลี่ยนความเครียดให้เป็นความสุขและเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองครับจริงๆแล้วชีวิตเราอะไม่มีคำว่าเครียดเพียงแต่เราคิดไปเองว่ามันเครียดเปลี่ยนความเครียดที่เราคิดว่าเครียดให้มันเป็นความสุขซะเปลี่ยนความเครียดที่เราคิดว่าเครียดให้มันเป็นเรื่องสนุกซะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำอะไรครับอย่างเช่นเนี่ยมันยุ่งมากครับนอนน้อยอุปสรรคเยอะเราไม่คิดว่าเครียดนั่นแหละมันคือความเหมาะสมของทำการทำให้เราเติบโตนั่นเองครับดังนั้นเพื่อนครับลองคิดดูว่าสิ่งที่เครียดมันคือเพื่อนของเราสิ่งที่เครียดคือการสร้างให้เราเติบโตมากขึ้นครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ